สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของคอร์ส Online ระดับ basic ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนชื่อมาเป็น Combat Handgun Level 1 เพราะว่า basic ของที่นี่ไม่ใช่ basic อย่างที่หลายๆ คนเข้าใจกันละครับ เราลงลึกในรายละเอียดมากกว่าคำว่า basic ผมอยู่ภายในห้องนี้เพียงลำพังครับ กับกล้องถ่ายภาพอุปกรณ์บันทึกเสียง แล้วก็คอมพิวเตอร์กับปืนเท่านั้นเองครับ ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หน้ากากเพื่อป้องกันตนเองนะครับ แต่เราก็ยังคงรักษาระยะไม่ให้มีใครเข้ามาภายในห้องนี้โดยเด็ดขาดนะครับ แต่เมื่อเป็นคอร์ส Online ท่านก็สามารถจะเรียนภาคทฤษฎีโดยที่บ้านของท่านได้นะครับ ตามแต่สะดวกตามแต่อัธยาศัย แล้วเราก็จะมาเจอกันในปฏิบัติภาคสนามเพียงแค่ 1 วัน ทำให้ประหยัดทั้งงบประมาณค่าใช้จ่าย แล้วก็ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ ลดอัตราเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด อาวุธปืนเป็นสิ่งที่มีอันตรายนะครับ มันเป็นอาวุธโดยสภาพนะเพราะฉะนั้นคนที่จะมีจะใช้ได้ต้องเรียนรู้อย่างน้อยต้องรู้กฎความปลอดภัยครับ วิธีปฏิบัติต่ออาวุธปืนอย่างปลอดภัยที่เราเรียกว่า human safety คำพูดหนึ่งซึ่งซามูเอลโคนหรือแซมมวลโคนกล่าวไว้ก็คือ God created man Colonel Colt make them equal นั่นก็คือพระเจ้าสร้างมนุษย์ครับ แต่พระเจ้าไม่ยุติธรรมทำให้มนุษย์มีผู้หญิงมีผู้ชาย มีคนแข็งแรงมีคนอ่อนแอ แต่โค้น ทำให้มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน คนตัวเล็กก็สามารถคว่ำคนตัวใหญ่ได้ สู้กับคนตัวใหญ่ได้ครับ ด้วยอาวุธปืน ถือว่าเป็นเสยิงโกนนะครับ แต่จะคว่ำกันได้ยังไงล่ะครับ จะสู้กันได้ยังไงครับ มีปืนอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องใช้เป็นอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องรู้จัก tactics ในการใช้อาวุธครับ tactic ก็คือยุทธวิธีที่เหนือกว่าครับ มีปืนเหมือนกันเร็วเหมือนกัน ลงมือพร้อมกันตายด้วยกันทั้งคู่ครับ เร็วกว่าแม่นกว่า tactic เหนือกว่าคือผู้อยู่รอด เพราะฉะนั้นมีปืนแล้วต้องใช้ให้เป็นครับ ต้องรู้จักแท็กติกการใช้อาวุธปืนด้วยไม่ใช่สักแต่ว่ายืนแอ่นพุงยิงกัน แบบนั้นเขาเรียกว่าการยิงปืนครับ ไม่ได้ใช้การต่อสู้หรอกครับ ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาเป็นคนที่เขาเก่งกว่า คุณตายสถานเดียวหรอกครับ ในระยะ 79 ปืนสู้มีดไม่ได้ ต้องเอาคนเป็นกับคนเป็นมาลองกันครับ มาปะทะกัน แล้วคุณจะรู้ว่าระยะ 79 นะ กว่าคุณจะเข้าถึงตัวเขาอะครับคุณโดนไปไม่ต่ำกว่า 3-4 นัดแล้ว ผมไม่ได้ดูถูกมีดนะครับในระยะประชิดปืนก็ไม่ทันมีดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคุณมีปืนคุณก็ต้องรู้จักคำหนึ่งครับว่า TD คุณเคยเห็นไหมครับคลิปต่างๆที่เราดูเนี่ยครับ โจรปล้นร้านทองเจ้าของร้านทองยิงกระโจร ข้ามเคาน์เตอร์ทองห่างกันไม่กี่เมตรยิงไม่ถูก เพราะฉะนั้นไอ้คนที่พูดว่ามีปืนยิงเมื่อไหร่ก็ถูกอะ เปิดกระโหลกออกใช่ไหม บางคนครับแสวงหาปืนที่มันแม่นที่สุดแต่ไม่เคยคิดจะฝึกซ้อมเพราะคิดว่ามีปืนแม่น ยิงเมื่อไหร่ก็แม่น คนประเภทนี้ ควรเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกสายพันธุ์ครับ ในหลักสูตรการใช้ปืนลูกโม่ของเราเนี่ยมีอยู่หลักสูตรนึงครับที่เราเรียกกันว่า ECQB Revolver เราจะไม่ใช้ทั้ง Jet Load เราจะไม่ใช้ทั้ง Speed Load ครับแต่เราสามารถจะสอนให้คุณใช้ปืนลูกโม่ยิงต่อเนื่องได้โดยกระสุนไม่หมดโม่ครับมี 25 นัดก็ยิงต่อเนื่องได้ 25 นัดครับ ความลับที่นี่ ถ้าคุณอยากได้คุณต้องมาเรียนต่อกับเรานะครับ ไอ้คำแนะนำที่ว่ายิงไปนับไปยิงไปนับไปว่ายิงไปแล้วเท่าไหร่ เป็นคำแนะนำที่ น่าเศร้าใจครับ วิชาอาวุธศึกษาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ แต่คนไทยส่วนใหญ่มักมองข้ามแล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจแล้วครับ คิดว่าปืนยิงเมื่อไหร่ก็ถูก ปืนยิงเมื่อไหร่ก็ตาย เห็นไม่เยอะแล้วครับยิงเท่าไหร่ก็ไม่ถูกยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย แต่ถ้าลองไปอยู่ในมือของคนที่เขาเป็นเขามีความชำนาญเขารู้จักเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธยิงเมื่อไหร่ก็ถูกยิงเมื่อไหร่ก็ตาย คุณอยากจะยิงเมื่อไหร่ก็ถูกยิงเมื่อไหร่ก็ตาย หรือคุณอยากจะยิงเมื่อไหร่ก็ไม่ถูกยิงเมื่อไหร่ก็ไม่ตาย เลือกเอาครับชีวิตของคุณ คุณเลือกได้ครับ เลือกได้ตามอัธยาศัยนะ